จะน้อยให้คุ้ม <anch> ค <ise> ่าละวันนับพวกเยอะ บอนใบนกเลยบ่ไม้เด้อแหนงไม้ทุกๆๆเนาะใบนี่กะเออแล้วแต่เนาะยังไม่เป็ดนึงสนัดแหนงเนาะอือนั่นเตะต้มกับต้มวอลิโอต้มมันยังบ่จุกให้เจ้าแดกจุกเจ้ากะปิเจ้ากะปิก็ได้โอ้ยสุดยอดกันมาทุบๆมันไม่กินคักแต่ว่าอันคือน้อยอ่ะได้บ่ดอกใครเนี่ยอย่าเอ่ยแม่อย่าเอ่ยแม่อีกี้ก็ยอดโย บ่แต้งาปอควายจ้ะมันควายโอ้ยอยากยุนใบมะโตรถจักรถจักเลยรถตะกูเนาะกินหวมปอยุนแหนหวมแม่นให้รถเอาหวมสักยาบ่ดอกคล้ายอยู่ <cues> เมันเพียคืดจูอันนี้ไก่อมตนี้ไม่ห้ามนะอย่างไรก็คันคือเกรงไดนกืงกวนไปไก่ไปกวนีงแตงจามไปจ้าคือคืดเดี๋ยวนี้คงือกุยครอกคะนะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để, đỉnh, đỉnh Để à, anh một mình không bỏ lỡ những video hấp dẫn บอลในสองแซนเราไงเราดุ่งตุงบอลในท่านใส่เงนเลยสั่งมาเสี่ยงลูกกไม่จองรถจะใส่จองรถจักรถือกลัวรถจักรจักกับรถจักจมันกแพนกแพงรถจักรเอาไม่อ้อยจะถือจะมันไม่ใครนี นอใหอันน no. hey. ี้ติดายนะเมนบออันกี่แพงเ้อเน้ะไม่ต yep> ิดลายู่ต um> ิดตอนรุงป่มไทจว่าย ifi ุดอีกครงบักเถกเล่า้อมเล่าฮอมเกจังว่า จองกระดูกแปดสิบพันอลไรก็จองกุณอีสามสิบห้าใครเนียุญยำหน่อยยำเฉยจองเคียดคันกบเอ้ยก็เลยจ่าก็เลยจองกูจะงว e ่าคันกบเยอะเลยจ่าจองเคียดเยอะ แรงเหมือนกันนะบินเที่ยวตามมาทัวร์เจ้าอคนพูดอะไรกันบ้างคนเอกลิจ้าต้องมุ่อย่างคือนั่งเฮ้ยบักเทอปไนน้ายโค่น่อยแนวหินหัด เดบงหักเยันที่ยุดนึกจันนังบ่มกลงพวงไว้เอ้ยติดะไ้สักพูดตับต้อบรรยากาศแยมแรลๆแต่ว่าขั้นอันเราลุนออกเบอเราปินปินกล่องก็ได้ดิแต่อันเราปินนากงเลยเกิดเวลายุดอดยกิดหยายตุอดึงมา

ไปเฮ้ยเนี่ยนจะดรอกรอแป๊บหนึ่งเท่าไรแป๊บเลยโตเออปป๊บเลยได้เยจังหวะคอยเนียเลยเลยทางนานกลักไหมเออสาวเมตจ้ะไปไป นอเด็ไออื่โอ้ยอีเข้าแลมอีเข้าแลมต่อซักขาวจ้ะไปขอกเด้อขอกเด้อขอกเด้อเด้ออ้ยงี้ต่อกันต่อไปขอกเด้อขอกเด้อมาเบิ่งบวชเถอะไปไปไปเอาซักขาวไปไปเด้ออู้วนีเสียงกติ ไม่เตอะข้างนออันนี้เขาหักเ็สแล้ว่ปดองเขาหักไม่แต้นคุ่นดีเด้ออทางหน้าทางหน้านุ่ยดเยอาจะรูกไข่นั่งนอนเดื่ลยวะเออมันกระหันอยู่ดิสองตัวเฮ้ยการลดอะไ้ก็ไดักจาง

ยี่ให้เราได้ล้นไม้ตะคือคนแรกว่าไม่สักคือคือไอไอเอกโดยอยู่สักอันตะคางดุ่งเลยเอออเาไปไหนคุณหน้อยไปไปลองไปนเิดไปไปไปใส่ลูกหน่อยเด้อไปใส่เด้ลอหน่อยเด้อเนี่ไก่แกะมาซื้ว ข้าวๆนี่อืมนั่งไม่ได้อีกดูวันเกี๊ยวตุกอะบ่มนี่เยอะปีเยอะหาข้างบนกันบังเดี๋ยวจะรุกวันเกี๊ยวอะไรกันบันคับนั่งไม่ได้ไหมนั่งเอนดิอ่านั่งด้วยยาเราดูที่เองไม่ได้เพื่อนเราต้องหายาไปเลยที่ย โม,กกม,ม,ม่ไกลไหมฮะไกลไหมฮะไปไปลุกปะตะ่อน่องไอบิ๊กจะน่องบางเธอไว้น่องไตะตะอ้ต่อๆนะไปเฮ้ยฮพี่นอ่องเลยเกอะบะเบ็ดสับนี่